สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไรเดอร์ไม่ลังเลกระโดดสะพาน 12 เมตร ช่วยคนจมน้ำ สุดท้ายได้รางวัลคนดีเกือบ 400,000 นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมาก เมื่อมีรายงานเรื่องราวของพลเมืองดีในประเทศจีน หลังจากหนุ่มส่งอาหารหรือไรเดอร์ใจถึงกระโดดสะพานสูง 12 เมตรเพื่อช่วยเหลือคนจมน้ำ เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของประเทศจีน เมื่อวันอังคารที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งในโลกออนไลน์มีคลิปวิดีโอที่กลายเป็นกระแสไวรัลในสื่อออนไลน์จีน เผยให้เห็นนายเผิงชิงหลินวัย 31 ปี เกาะราวสะพานสีชิงสะพานข้ามแม่น้ำเฉียนถัง จากนั้นกระโดดลงไปเพื่อช่วยผู้หญิงที่พยายามพยุงตัวในน้ำ นายเผิงรีบเอื้อมมือไปจับแขนผู้เคราะห์ร้าย และพาว่ายเข้าไปใกล้ต่อหม้อสะพานที่มีบันได ซึ่งนอกจากคำชื่นชมยกย่องให้เป็นวีรบุรุษแล้ว หนุ่มคนนี้ยังได้รับเงิน 80,000 หยวนหรือเกือบ 400,000 บาท พร้อมทุนการศึกษาเพื่อเป็นกำลังใจให้คนดีของสังคม ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ล่องเรือไปหาทั้งคู่ และช่วยพาขึ้นเรือก่อนกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย ขณะที่สำนักข่าว CCTV รายงานว่าตำรวจยืนยันว่าผู้หญิงคนดังกล่าวรอดชีวิต และอยู่ระหว่างสังเกตอาการที่โรงพยาบาล ตามรายงานระบุว่านายเผิงเป็นพนักงานส่งอาหารของแอปพลิเคชันส่งอาหารรายใหญ่ของจีนเมถวนติ่งผิง ซึ่งเขาให้สัมภาษณ์กับ The Paper ว่าระหว่างที่ขี่รถจักรยานไฟฟ้าไปส่งอาหาร จู่ๆได้ยินเสียงคนร้องตะโกนว่าผู้หญิงตกน้ำจึงข้ามราวสะพานก่อนกระโดดลงไปในน้ำ ความจริงตนกลัวมากเพราะสะพานสูง แต่ไม่ได้คิดอะไรนักและมุ่งแต่จะช่วยชีวิตคน ทั้งนี้วันรุ่งขึ้นนายเผิงรู้สึกเจ็บที่บั้นท้ายและเอว จึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลเจ้อเจียงซินหัว ซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่ากระดูกสันหลังทรุดเพราะแรงกระแทก แม้ไม่ต้องผ่าตัดแต่ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนาน 7-10 วัน ต่อมาตำรวจหางโจวมอบรางวัลแก่นายเผิงเพื่อตอบแทนความกล้าหาญเป็นเหรียญเกียรติยศด้านความมั่นคงสาธารณะชั้นหนึ่งและเงินรางวัล 30,000 หยวนหรือราวๆ 145,900 บาท ส่วนบริษัทเหมยถวนมอบเงินสดให้อีก 50,000 หยวนหรือราว 243,000 บาท พร้อมทุนการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตามนายเผิงยังกล่าวด้วยความถ่อมตัวว่าตนเป็นเพียงพนักงานส่งอาหารเหมือนกับคนอื่นๆถ้าพบใครตกอยู่ในอันตรายก็จะยื่นมือช่วยเหลือ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ